ตอนนี้ผมอยู่ที่ป้อมปตทดอนยางจังหวัดปัตตานี ก็มาจากนราธิวาส ก็ร้อยกว่ากิโลละ อยู่ที่ว่าสักกี่วันนะครับจะไปถึงเชียงใหม่ ครับโอเคครับ วันนี้วันแรกนะครับวันที่แปด หนึ่งทุ่ม นะครับที่จริงถึงประมาณสัก ไม่ถึงทุ่มประมาณสักหก หกโมง สี่สิบห้า เข้าที่พัก นะครับตรงนี้ไม่รู้ชื่อที่พักอะไรจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าอยู่ในเขต อำเภอเมืองพัทลุงครับ
ตาเก
นะครับอยู่แถวบ้านท่าแค ท่าแคเมืองลุง เราจะพักหนึ่งคืน ค่าที่พักก็เหมาะสมกับราคานะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาท นะถ่ายดูข้างในเออ วันที่สอง ตอนนี้ก็จอดแวะอยู่ที่ปั๊มที่ ปากทางเข้าจังหวัดชุมพร นะครับ ปั๊มอะไรแล้วผมก็จำไม่ได้นะครับอยู่ปากทาง ถ้ากับว่าวิ่งมาจากพัทลุงตอนนี้สี่ร้อยกว่ากิโล นะครับในในเวลาถึงตอนนี้สี่โมงกว่า คิดว่าจะไม่ไปต่อแล้วนะครับเพราะว่ารถสิบล้อเยอะเดี๋ยวจะหาที่นอน จะหาที่นอนถ้ามีรีสอร์ทก็จะนอนถ้าไม่มีรีสอร์ทเดี๋ยวผูกเปนอนกัน หรือไม่ก็กางเต็นท์นอนนะครับ ตามแบบนักท่องเที่ยวค่ำไหนนอนนั่นชิวๆ ตอนนี้ ก็เข้าที่พัก สำหรับคืนที่สองของการเดินทางออกทริปไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เอ่อก็ได้พักได้ที่พักที่เขาเรียกอะไรโฮมอินวันรีสอร์ท นะครับที่ ตรงนี้ละเม ละเมนะครับ คืนสามร้อยห้าสิบบาท ถึงสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วแต่ห้องเล็กห้องใหญ่ นะครับก็โอเคอยู่ดูบรรยากาศแล้วโอเคยังไม่ได้เปิดห้องเข้าไปดูนะเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อน ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ ก็พักผ่อนพรุ่งนี้ลุยต่อครับ ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมัน ห่างจากอำเภอสองพี่น้องประมาณสักสิบห้ากิโลเมตร นะสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณเดี๋ยวเราขับ เข้าสองพี่น้องแล้วก็เลยไปสุพรรณบุรีอาจจะนอนที่สุพรรณบุรีนะครับแต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับถ้ามีรีสอร์ทที่ที่อำเภอสองพี่น้องก็เดี๋ยวจะนอนที่สองพี่น้องเป็นวันที่สามนะครับพรุ่งนี้ก็คงจะเดินทางต่อไปอีกประมาณสัก เกือบหกร้อยโลเกือบหกร้อยโลก็น่าจะต้องนอนแถวแถวตากสักคืน นะฮะแล้วก็ถึงเชียงใหม่ ก็ถึงเป้าหมายนะครับลูกสาวก็โทรมา ถามว่าพ่อถึงไหนแล้วนะภรรยาที่บ้านก็โทรมา เรียบร้อยดีครับเปิดไฟดีรถก็เรียบร้อยคนก็เรียบร้อยดีโอเคนะครับ ครับเช้านี้นะครับเป็นวันที่สี่ของการเดินทางนะครับตรงกับวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะวันจันทร์เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปจังหวัดเชียงใหม่ นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีฮะ คิดว่า ช่วงเย็นๆค่ำไหนนอนนั่นนะฮะเดี๋ยวก็จะออก ช่วงนี้ต้มกาแฟกินกันก่อน ครับช่วงนี้ก็เดินทางออกจากสุพรรณบุรีนะฮะตอนนี้ผมจะเข้าเขตจังหวัดนครสวรรค์ แวะ ร้านลาบยโสข้างทางซึ่งเขาบอกว่าลาบยโสนี่เป็นลาบที่อร่อยมากนะครับ แต่ว่าจังหวัดยโสธรเดี๋ยวคงไม่ได้ไปกินไกล กินเอาแถวนี้ก็แล้วกันนะ วันนี้ผมอยู่ที่ปั๊มน้ำมันที่ที่
เกาะคาครับ
เกาะคาจังหวัดลำปางนะครับ ก็ได้เจอกับ เพื่อน ที่ ลำปางนะครับ ก็ไม่เจอกันเมื่อกี้นี่นี่เอง เนื่องจากว่าน้องเขาก็นั่งดูพวกเราเดินทางมาแล้วก็บอกว่าชีวิตแบบนี้ก็สนุกดีนะฮะสักวันหนึ่งก็อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ ชื่อน้องเม่นคุยกันแล้วทำงานเป็นหัวหน้าไฟหัวหน้าไฟป่าลำปางนะครับ แล้วก็โชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าน้องเขาเป็นญาติญาติกับ ท่านรองผู้ว่าจังหวัดตากก็คือพี่แป๊ะพี่สมชัยนะซึ่งเคยอยู่นราธิวาสตอนท่านเป็นหัวหน้าสำนักงานจังหวัดผมเป็นนายอำเภอสุคิรินเมื่อกี้ก็โทรคุยกับพี่แป๊ะละท่านรองผู้ว่าจังหวัดตากนะครับ ท่านก็อวยพรให้ผมเดินทางปลอดภัยใช้ชีวิตให้สนุกนะครับกับการเดินทางต้องขอบคุณน้องเม่นอีกครั้งหนึ่งนะครับหวังว่าคงมีโอกาสเจอกันบ่อยนะไปปากใต้อย่าลืมนะครับ ครับโชคดีนะครับเดี๋ยวพี่เดินทางนะครับโชคดีครับ
อย่าลืมไปลาบงาวครับท่านนายอำเภอ
โอเคโอเคอ่ะ สำหรับการเดินทาง วันนี้นะครับผมก็ใกล้ถึงจังหวัดเชียงรายแล้ว นะฮะออกจาก ตากตั้งแต่เช้า นะครับผ่านลำปางผ่านพะเยา นะฮะขณะนี้ก็เวลาเกือบห้าโมงเย็น นะครับก็มาแวะที่วัดล่องขุนนะของ ที่จัด ทำอุโบสถสวยนะครับโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะวันนี้ก็มาช่วงนี้ก็เขากำลังปิด ในการเข้าชมแต่ก็จะถ่ายรอบนอกนะครับก็บริเวณรอบนอกวัดล่องขุนนะฮะก็มีบรรยากาศสวยงามอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมออกจากตัวเมืองเชียงรายนะครับแล้วก็มาที่อำเภอเชียงแสน นะฮะระยะทางก็ประมาณสักหกสิบกิโล นะฮะตอนนี้ก็มาอยู่ที่ริม ริมแม่น้ำโขงฝั่งตรงข้ามก็เป็นประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นะครับเดี๋ยวผมก็จะกินกาแฟสักแก้วหนึ่ง และจะออกไปแม่สาย นะครับไปถ่ายรูปที่จุดเหนือสุดของประเทศไทยแล้วก็ จะเข้าเชียงใหม่ นะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่แม่น้ำโขงนะฮะก็ถ่ายที่ ป้ายสุดเขตแดนไทยเมืองเชียงแสนนะครับเดี๋ยวไปทานกาแฟสดกัน ผมได้ถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ มาถ่ายในจุดที่เหนือสุด ยอดแดนสยามนะครับ ก็มีมีคลองกั้น ฝั่งโน้นก็ประเทศพม่านะครับ ก็เป็น จุดเช็คอิน สำหรับนักท่องเที่ยว ที่ต้องการให้ถึงเหนือสุดแดนสยามนะครับที่จังหวัดเชียงรายก็คือที่อำเภอแม่สายแห่งนี้ นะฮะ เมื่อกี้ก็หลงเข้าไปในหมู่บ้าน ไม่ได้มาสายหลักนะครับเข้ามาทาง ตำบลเกาะช้าง เส้นทางก็ขรุขระหน่อยนะครับแต่ก็มาถึงโดยกระท่อนกระแท่น ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับก็หลง จี พี เอส พาพาวน <laughs> ตัว จี พี เอส ครับสวัสดีจะหาข้าวกินแล้วก็จะไปที่ แหล่งท่องเที่ยวสักแหล่งที่ตั้งใจจะไปก็คือขุนน้ำนางนอน นะครับว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวต้องให้ จี พี เอส นำทางไปขุนน้ำนางนอนครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมได้ถึงตัวเมืองเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับในการเดินทางวันที่เจ็ด ของการเดินทางนะฮะผมมาถึงใจกลางเมืองเชียงใหม่ โดยเมื่อกี้เนี่ยออกจากร้านอาหารที่เชียงดาว นะครับก็ใช้เวลาขับมาประมาณสัก เจ็ดสิบโลเจ็ดสิบกิโลนะครับก็มานมัสการ นะครับ สามกษัตริย์นะครับก็มี พญา พญาเมงลายนะครับพญางำเมืองแล้วก็ เขาเรียกพญาล่วงหรือพ่อขุนรามคำแหง ที่ในประวัติศาสตร์รู้จักนะครับซึ่งในรูป ราชานุสาวรีย์นี้ท่านจะเห็นนะครับว่า อากัปกิริยาของทั้งสามกษัตริย์เนี่ยกำลังปรึกษาหารือกันอยู่นะเนื่องจากในสมัยนั้นเนี่ยเมืองเชียงใหม่ยังไม่ได้เกิด นะครับ พญาเมงลายเนี่ยอยากจะสร้างเมืองเชียงใหม่ทีนี้มีพระสหายอยู่สองพระองค์ ก็คือ พญางำเมืองซึ่งครองเมืองพะเยากับ พ่อขุนรามคำแหงซึ่งครองกรุงสุโขทัยสำหรับท่านเองเนี่ยท่านก็ครองเมืองหริภุญชัยหรือโซลานนาอยู่พญา พญาเมงลายทีนี้เห็นตรงนี้ชัยภูมิดีนะครับก็เรียกเพื่อนฝูงมาปรึกษาหารือ และก็ทรงชี้ตรงนี้นะครับในการสร้างเมืองเชียงใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งชื่อชื่อยาวมากผมก็จำไม่ได้แต่ก็เรียกว่านครพิงค์แล้วกัน นะครับนครพิงค์ ก็หลังจากนั้นท่านก็ครองเมืองและเป็นปฐมกษัตริย์ ที่ครองเมืองเชียงใหม่องค์แรกนะครับก็เป็น สิริมงคลกับการเดินทางของผมนะครับที่ได้มา กราบไหว้ สามกษัตริย์ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของชาติในประวัติศาสตร์ครับ เดี๋ยวก็จะไปต่อ นะฮะก่อนจะเข้าที่พักเดี๋ยวจะไป นมัสการพระธาตุดอยสุเทพนะครับที่ดอยสุเทพ ผมก็ได้เจอลูกสาวตามเป้าหมายของการเดินทางครั้งนี้ นะครับ ก็คิดว่าจะให้ของขวัญก็สักชิ้นนึง เล็กๆนะฮะแต่ว่าก็น่าจะ <laughs> เป็นที่ถูกใจของสำหรับบัณฑิตใหม่ วันนี้ก็นัดกับลูกสาวทานข้าวที่ร้านท่าน้ำต้นกลุ่มต้นกลุ่มริมน้ำปิงนะครับ ก็จัดแบบแบบบรรยากาศแบบเก่าๆ สมัยคลองแสนแสบนะจัดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งก็สวยดีครับ บรรยากาศไม่พลุกพล่าน นะฮะ ก็เข้ามาในในซอกซอยนิดนึงก็เข้ามาริมน้ำครับ ก็บรรยากาศสวยงามเห็นรถพ่ออะไรยังจอด
ของอยู่ไหนอะของยังอยู่เหรอ
เจ็ดวันนู้นอยู่หลังรถนะ จอดที่ลุ่มนิ่มๆไม่ได้แต่มันล้มต้องจอดบนปูนนะ
อืม มาเป็นรถพุ่มพวงเลย
โอ้แน่นอนเลยนี่ถ้าทำเสากระเสากระโดงแล้วก็เหมือนกับแขวนของแขวน
ลูกก็ อ๋อ นั่นแหละลูกว่ามาเป็นรถพุ่มพวง
มีคนกดหัวแม่มือให้ตลอดทางค่อยๆไปนะครับ
อืมค่อยๆไปนะครับสู้ๆนะเอ็นดู
แต่ว่าดีนะตำรวจไม่ตรวจเลย
เออตำรวจเออ
กลัวรถกลัวกลัวรถมันมันเสียที่ป้อมพอดีเดี๋ยว่ป้อม
ใช ลำบากกุหลาบเลยตำรวจว่า
ผมก็ได้พักที่ ที่ตรงนี้อะไรบ้าน
บ้าน บ้านสวนถนอมพัฒน์
บ้านสวนถนอมพัฒน์นะครับ ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ผมนอนสองคืนแล้วและได้รับการดูแลจากคุณพี่ซึ่งเป็นเจ้าของนะฮะแต่ภาษาบ้านผมปักใต้ก็เรียกเฒ่าแก่ <laughs> ท่านก็แนะนำบ้านเมืองของเชียงใหม่น่าอยู่น่าอาศัยที่สำคัญผมชอบสถานที่แห่งนี้นะฮะมันเหมือนกับอยู่ที่บ้านแต่เมื่อวานฝนทำท่าจะตกผมออกไปทำธุระแม่บ้านมาเก็บผ้าให้ประทับใจมากวันนี้ก็ถือโอกาสลาพี่นะครับนะที่จะเดินทางกลับนราธิวาสนะครับและก็เดี๋ยวก็จะวนกลับทางลำปางแล้วก็จะไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการเดินทางทริปนี้นะครับผมนายรุ่นศรีใสนายอำเภอสุขิรินนะครับวันนี้ก็ประทับใจมากนะครับก็ขอขอบคุณทุกเรื่องราว
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
มาแวะที่ตลาดเก่า ร้อยปี ตลาดโบราณที่ขึ้นชื่อของสุพรรณบุรีนะเป็นตลาด จัด สโลไลฟ์ บรรยากาศเก่าๆแล้วมีอาคารนะอาคารเก่าๆของ ของสมัยโบราณ แต่ว่าก็ยังมีการค้าขายมีของกินเยอะนะเดี๋ยวจะหาของกินกัน เรื่อยๆนะฮะนี่ตรงนี้เขาเรียกตลาดลูกแพเที่ยว
ข้าวห่อใบบัวที่นี่นะครับ
ครับ
ข้าวใบบัวก๋วยเตี๋ยวยำกบจะไปลื่นมาเลยครับ
มีอะไรมีน้ำนะ ฮะ
ไปจะไปหรือกลับ
กลับครับตอนนี้กลับ
กลับนาราเหรอ
ครับกลับนาราอ๋อลืมอะไรไป
อ๋อ ไม่รู้เห็นอยู่ไป
จะหาอะไรกินหน่อยก็เลย
นี่ไงร้านเนี้ยครับที่เขามากินกันส่วนใหญ่เลย
เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นข้าวห่อใบบัวก๋วยเตี๋ยวยำกบ
อ๋อ
อร่อยมากมันจะมีอ่าก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวหมูตุ๋นเกาเหลาหมูตุ๋นจับยวน
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะ เออ
แล้วก็ดูได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินสักแป๊บนึงนะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวไปจอดรถนะครับได้ได้ยังไม่เที่ยงเลยเดี๋ยว
ได้ได้ได้ ครับ อ่า ยังไม่เที่ยงยังไม่เที่ยง ได้เดินเที่ยวกัน
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับขณะนี้นะครับ ได้เดินทางมา ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมาที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว นะซึ่งมีตำนานประวัติศาสตร์ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ ตอนนี้ทาง ราชการนะครับได้ปรับพื้นที่ตรงนี้นะฮะให้เป็นพื้นที่ ของแหล่งท่องเที่ยว เชิงประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันเยอะมาก นะฮะ แล้วก็มีรางรถไฟที่ยังวิ่งได้ จากกรุงเทพมหานครซึ่งจะมีการรถไฟแห่งประเทศไทยนะจัด เป็นครั้งครั้งในการที่จะบริการนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นสะพานแห่งนี้ก็เป็นสะพานที่ ที่คิดว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันหนึ่งนะฮะของจังหวัดกาญจนบุรี หรือของของประเทศไทยเลยก็ได้นะในเชิงประวัติศาสตร์นะครับวันนี้ผมก็ได้มาถึงแล้ว นะครับสวยงามนะครับ เป็นสะพานที่มีตำนานประวัติศาสตร์นะวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ผมได้มาเที่ยวกาญจนบุรีแล้วก็จุดสำคัญ ของการท่องเที่ยวก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควซึ่งเป็น เป็นอนุสรณ์สถานแห่งประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้ช่วงเย็นของวันที่สิบห้านะครับผมและทีมงานเนี่ยได้เดินทางออกจังหวัดกาญจนบุรี ออกจากกาญมาตั้งแต่เช้า แล้วก็มาเย็นที่ ชุมพร ร้าน รถไฟรีสอร์ทแต่ร้านสวยมากครับ ถามน้องก็แล้วเป็น คอนเทนเนอร์รถไฟต้องชมคนจัดเมื่อกี้ถามว่าพี่ชายก็จัดนะดูบรรยากาศแล้วเป็นรีสอร์ทด้วย เสียดายผมไม่รู้ถ้าผมรู้ผมมานอนที่นี่ฮะแต่ทีนี้เลยเลยได้แค่มาทานนะครับเมื่อกี้ไม่รู้เพราะว่าขับรถมาไม่เคยไม่เคยไม่เคยสังเกต นะเดี๋ยวลองไปดูที่หัวรถจักรนะครับ เดี๋ยวลองชิมอาหาร ของร้าน รถไฟนะฮะ ภูมิโภชนา นะโอเคนะครับ ขับนะจากชุมพรถึงพัทลุง นี่แวะที่ปั๊ม นะฮะที่ ในตัวเมืองพัทลุงนะครับก็นัดเจอกับ เอ่อ คุณแม่ของลูกสาวนะฮะซึ่งเขาอยู่ตรังเขาก็ขับรถยนต์มารอ พร้อมกับของฝาก เยอะแยะนะฮะ ไม่รู้จะพาไปยังไงเดี๋ยวก็ต้องพาไป นะฮะขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับคุณแม่น้องฟ้านะที่เอามาฝากพวกเรา เดี๋ยวจะเอาไปแบ่งให้กับเจ้าหน้าที่ ให้กับทีมงานนะมาถึง
จะกี่ลี้กี่ไม้หรือหลายกิโล
ก็ผ่านมาที่หาดเทพานะริมถนน สาย ปัตตานีหาดใหญ่นะครับก็เห็นทำเลสวยนะตรงนี้ ความปลอดภัยพอได้เดี๋ยวจะกางเต็นท์นอนกัน กับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็จะลงเล่นน้ำ ถือว่าคงเป็นที่พัก ที่เราทำขึ้นมาชั่วคราว และน่าจะเป็นคืน ท้ายสุดในการเดินทางกลับนะฮะจากที่ผมไปแม่สายยังจังหวัดเชียงรายและเข้าเชียงใหม่นะ
ถึงแม้จะลา จะเหนื่อยต้องดันดนไป อันว่าจุดหมาย มีเอาไว้พุ่งชน ร้อยเลี้ยวพันโค้งเคลงโคลงโยกมาโยกไป ยิ้มเต็มไม้สวยใสมอบให้ถนน ห่อรักเก็บไว้ กลางใจให้ใครบางคน ลำบากลำบนยอมทนเพื่อคนที่คอย เหนื่อยนักพักนิด ชีวิตของนักเดินทาง ไม่เปราะบางกายใจนั้นสู้ไม่ถอย ขวากน้ำเกี่ยวใจ ข่มไว้ไม่ให้ใจลอย ไม่ซ้ำออยซ้ำอางแม้ทางสุดทน ไปทุกที่ที่มีทางให้เราไป ฟ้าปิดเปิดใจ ท้อใหญ่เจอม่านหมอกฝน ไม่นานก็ผ่านเบ่งบานด้วยใจอดทน ดับความร้อนรนเพื่อคนรวมทางปลอดภัย กี่ร้อยเลี้ยวพันโค้งเชื่อมโยงผูกพัน เติมใจให้กัน แบ่งปันยิ้มสุดสดใส อุ่นไอเสมอ
ครับผมก็ได้กลับมาถึงนราธิวาสนะฮะซึ่งเป็นบ้านของผมในนราก่อน และเดี๋ยวก็จะไปสุคิรินต่อนะฮะซึ่งเป็นที่ทำงานบ้านพัก ที่สุคิรินนะฮะวันนี้ตอนนี้แวะอยู่ที่นรานะเวลาสักสิบโมงกว่าๆนิดๆทริปนี้นะครับใช้เวลาเดินทางทั้งหมดสิบสองวัน นะฮะ อยู่บนรถเกือบทุกวัน เฉลี่ยวันหนึ่งประมาณสักสี่ร้อยกิโลถึงห้าร้อยกิโลนะครับ มีพักที่เชียงใหม่อ่ะเชียงใหม่ก็พักนะฮะนครพนมบ้างอะไรอะไรบ้าง นะครับขากลับก็แวะกาญจนบุรีนะครับ มันได้ประสบการณ์ชีวิตนะครับในข้างทางเปิดโลกทัศน์กว้าง เห็นอะไรหลายๆอย่างในสิ่งที่เรายังไม่รู้อีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นในการเดินทางเนี่ย มันทำให้เราได้มีประสบการณ์ ได้มีโลกทัศน์ เจอพระสงฆ์พระธุดงค์นะครับมันเป็นความน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนนะฮะในที่ต่างๆมันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับคิดว่า วันนี้คงเท่านี้ นะครับแล้วก็ อาจจะมีอาจจะมีครั้งต่อไปก็จะไปเวนตะเวนภาคอีสานนะครับโดยรถยนต์คันนี้รถเครื่องคันนี้ รถเล็กๆ Honda ซี ที หนึ่งสองห้านะฮะภรรยามารอรับแล้ว นะครับลูกชายอยู่ข้างในโอเคนะครับ
เปลี่ยวแค่ไหนกล่อมใจให้มีพลัง อุ่นไอเสมอเพียงเธอส่งกำลังใจ เปล่าเปลี่ยวแค่ไหนเติมไฟให้นักเดินทาง